สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะเห็นหน้าตาสไลด์แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเนื้อหานะคะที่ อธิบายไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ก่อนๆเนาะ แล้วก็จะมีสไลด์หน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป็นลิงก์วิดีโอที่เข้าไปดู ดูเนื้อหานะคะ ที่บรรยายไว้เกี่ยวกับเรื่องหลักของการออกแบบ คราวนี้ ภายในก็จะพูดถึงในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะคะ แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของหลัก การออกแบบ ซึ่งนักเรียนเข้าไปดูได้ ซึ่งครูแปะลิงก์ไว้ในโน้ต ของกลุ่มไลน์ในวิชานะคะ แต่สิ่งที่จะมาพูดกันในวันนี้ จะเป็นเรื่องของภาระงานหรือชิ้นงาน นะคะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์อยู่บ้านตลอดแล้วไม่ได้มา หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้มาในวันที่มีคาบเรียนวันที่เจอกับครูนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายในเรื่องภาระงานเนาะ งาน ใน สัปดาห์นี้หรือของสัปดาห์ที่แล้วของตอนกก็จะสั่งในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่ปรากฏตรงหน้าจอนะ ค่ะ แล้วคราวนี้ชิ้นงานทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูแต่ละอย่างนะคะ อันดับแรกนะคะ หนึ่งก็คือ ลงบนกระดาษนะคะ กระดาษ นะคะ เอ สี่ นะคะ สอง สีที่ใช้ก็คือสี น้ำก็ได้นะคะ หรือจะเป็นโปสเตอร์นะคะ นะคะ หรือจะเป็น สีไม้ผสม ผสมสีไม้ก็ได้ ผสมกับสีไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นชิ้นงานที่เห็นหน้าตาแบบนี้จะอยู่ใน ไซส์ของกระดาษขนาด เอ สี่ เพราะนั้นกระดาษให้เราเลือกมาดีๆนะคะ ต้องรองรับ น้ำสีนะคะ หรือหมึกสีอะไรต่างๆให้ดี เพราะนั้นแนะนำให้เป็นกระดาษที่มีความหนาตั้งแต่ แปดสิบ แกรมนะคะ ขึ้นไป หรือเป็นร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ นะคะ อันที่สามก็คือเราจะต้อง อา หา ประวัตินะคะ ของศิลปิน นะคะ หาจากไหนก็คือจากแอปที่ครูเคยสอนไปในคาบแรกๆที่เราเจอกันนะคะ นะ แอปนั้นเสร็จแล้วเราก็ เลือกแนวงานศิลปินที่เราชอบนะคะ โดยเราอาจจะไป search หา เป็นภาษาไทยก็ได้ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ใน ใน keyword ที่เราอยาก เกี่ยวกับเราชอบนะคะ หรือสนใจ เช่นเกี่ยวกับดอกไม้เงี้ย พอเราไป search ในแอปนั้น ก็จะปรากฏเกี่ยวกับศิลปินที่ทำงานแนวดอกไม้ทั้งหมด นะคะ เราก็จะสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีศิลปินที่ชอบอยู่แล้วก็ให้หาข้อมูล ของเขานะคะ ฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการหาข้อมูลนะคะ ซึ่งเราต้องหาไว้ซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อมูลเขาก็ คือตั้งแต่ ประวัติส่วนตัวแต่ ทุกอย่างทั้งหมดแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมี ภาพ วาดของเขานะคะ ภาพวาดเนี่ย ให้เราหา นะคะ มาเนาะเพื่อประกอบ นะคะ ประกอบใช้ในงานนี้นะคะ งานนี้อย่าเพิ่งงงนะที่เห็นเป็นหน้าตา Facebook นะคะ เพราะว่าจะให้นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของศิลปิน แต่เป็นในรูปแบบ Facebook นะคะ ไม่งงอ่าอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะมาเกี่ยวอะไรกับ Facebook นะคะ ทุกครั้งเวลาเราทำงานเรามักจะนำเสนอเป็น mind map ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราไม่ใช่ เราจะนำเสนอในรูปแบบ เป็นเหมือนหน้าจอ Facebook นะคะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครูจะพาไปดูว่า อ่ะอธิบายว่าหน้าจอไอตัวเนี้ยนะคะ มันทำยังไงบ้างนะ อ่ะนะคะ เข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ คราวนี้ หน้าจอที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า อันแรกนักเรียนจะเห็นที่ครูอ่าลงไว้นะคะ ก็ด้านบน พูดง่ายๆว่า เราเนี่ยจะจำลองหน้าตา Facebook ลงไปในกระดาษ เอ สี่ ของเรานะคะ ที่ครูบอกไปแล้วว่าไซส์วาดภาพคือกระดาษ A ขนาด เอ สี่ โดยที่เราจำลองหน้า Facebook มาหนึ่งหน้ากระดาษ แต่ในหน้า Facebook นั้นให้เราบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวกับศิลปินที่เราหามาได้ นะคะ เพราะนั้น หามาหนึ่งท่านพอนะคะ แล้วก็พร้อมกับวาดภาพนะคะ วาดภาพผลงานของเขาลงไป เพราะฉะนั้น ให้เราจำลองหน้าตา Facebook ของศิลปินคนนั้นนะคะ แล้วก็หาข้อมูลภาพของเขามา แล้วก็วาดภาพของเขาลงไปในแถบหมายเลขหนึ่ง เห็นไหมคะ นะคะ ในหมายเลขหนึ่งที่ครูเขียนไว้นักเรียนวาดภาพลงไป นะ ส่วนชื่อ Facebook ใช้ชื่อศิลปินคนนั้นเลยนะคะ ส่วนภาพประจำตัวนักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นภาพประจำตัวของเขาก็ได้ นักเรียนออกแบบเองนะคะ เนาะ ออกแบบเองได้เลย ส่วนด้านซ้ายมือลงมาที่เขียนว่าประวัติศิลปินนักเรียนก็กรอกข้อมูลนะคะ ทำคล้ายๆลักษณะเหมือน Facebook เลย แต่นักเรียนก็เขียนข้อมูลลงไปนะคะ ที่นักเรียนหาได้ นะคะ ส่วนต่อมาพื้นที่ด้านล่างนะคะ ที่เป็นขีดตรงสีน้ำเงินที่ครูขยายความไว้ว่าพื้นที่ตรงนั้นก็คือให้เราออกแบบเป็นอิสระเลยนะคะ ตามหน้า Facebook โดยอ้างอิงตามนั้น เพราะฉะนั้นตามหน้า Facebook เนี่ยที่เราดูเนี่ยแถบด้านนี้มันก็จะมีประวัติ แล้วก็จะมีอาจจะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสังคมเพื่อนของเจ้าของเฟซมีเป็นเพื่อนกับใครบ้าง เราออกแบบได้อิสระเลย เราจะบอกว่าเป็นเพื่อนกับ ประยุทธ์อาจจะวาดหน้าเป็นหน้าประยุทธ์ วาดหน้าเป็น อา อาจารย์บางท่านก็ได้ใส่ไปแล้วแต่หรือเป็นอันนี้คือขำๆอันนี้เสนอนะคะขำๆเราเราออกแบบแถบนี้ได้ได้ได้อิสระเลย นะคะ เนาะส่วนมาด้านฝั่งขวามือ นักเรียนจะเห็นว่ามีหมายเลขสองอยู่ที่บอกเป็นภาพผลงานของศิลปิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพผลงานของศิลปิน เหมือนจำลองว่าศิลปินคนนั้นกำลังโพสต์ ภาพของตัวเอง นะคะ แล้วอาจจะเขียนข้อมูลเกี่ยวกับภาพลงไป นะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยให้เราจำลองคล้ายเหมือนหน้า Facebook เลย ทั้งการลงสีที่เป็น แถบด้านบนสีน้ำเงินนะคะ หรือ อข้อมูลต่างๆ ให้เราอ้างอิงจากของ Facebook มาใส่นะคะ ส่วนพื้นที่การวาดภาพนักเรียนอาจจะมีมากกว่าสองภาพก็ได้ นะคะ ตามที่ครูเขียนจะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองใช่ไหม เราอาจจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้ คือแล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ให้เราออกแบบและอ้างอิง ตามที่เป็น Facebook นะคะ พูดง่ายๆว่านำเสนอข้อมูลศิลปิน แต่ ออกแบบ นะคะ หน้ากระดาษให้จำลองเหมือนเป็น Facebook นะคะ นะ โอเคค่ะ คราวนี้สุดท้ายถ้าเกิดนักเรียนคนไหนสงสัยยังไงให้ทักมาใน ไลน์นะคะ หรือทักมาใน แชทกลุ่มก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีอะไรสอบถามติดต่อตามช่องทางที่บอกนะคะ สวัสดีค่ะ